กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมา เล่น GTA san MOD รถแต่งเช่นเคยนะครับ นะ แต่ผมเพิ่มนี่ผมเป็นหลักของคนอื่นมานะ แล้วผมก็เพิ่มตัวละครเก็บเข้าไป แต่ผมขอปิดไฟแป๊บนึงนะฮะ จะได้ไม่หลุด ฮะ นี่ skin ตำรวจ อ๋อครับ รถก็อยู่อันนี้ skin ก็อยู่นี้ ผมก็ ให้ดู skin แก๊ปกัน นี่ นี่ เป็นไงเท่ skin แก๊ปฟู้ด ก็มีรถด้วย เนี่ยแต่ดูชื่อดิ เนี่ยชื่อสิ เนี่ย เฮ้อ ชื่ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูวิธีโหลดกันเลยนะครับ โอเคครับ พอ ออกจากอ่ะผมจะสอนเลยก็แล้วกัน กดเข้ามาที่โคมนะครับ กดจุดสามจุดข้างบน กดคำว่าดาวน์โหลด นี่ครับ ก็ต้องไปโหลด ของ เอ่อ นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเอาลิงก์มานะครับ ถ้า เห็นมันไม่มีลิงก์ก็ขอโทษด้วยนะครับ อย่างแรกก็ไปโหลด โหลดเกมก่อน เดี๋ยวผมวงไว้ให้ โหลด โหลดเกมนี้ก่อน นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว ตาต้าอันนี้นะ โหลดมา ถ้าโหลดมาก็เข้าไป ครับกด เฮ้ย เดี๋ยว นะพอ เข้าไปนะ กดอันนี้ เดี๋ยวถูกแล้ว กดเข้ามากดดาวน์โหลด เอ พี เค นะครับ จะจะวางไว้ให้ เนี่ยอันนี้ เนี่ย โอเค พอเราโหลดก็ปัดหน้าจอทิ้งได้เลยฮะ แล้วก็ มาที่ตัว Data ของเรานะครับเข้าไป กด คอม ดอท rockstar เกม จี ที เอ นะครับ กดค้าง กดตรงนี้ กดคำว่าคัดเนี่ย แล้วก็ ไปเออวางที่ Android กดคำว่า Data นะครับ แต่ผมขอไม่ทำนะฮะ พอเสร็จแล้ว กดตรงกดสีเขียวเนี่ย จะเห็นหรือเปล่าฮะ กดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าเกม ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย